เจนกำลังลองเสื้อที่ซื้อมาจาก IG นิวกำลังจะต้มสปาเกตตี้ อ้าว เกลือหมด กลับมาสุขกำลังดี ที่ผ่านมาเจนมีซีรีส์เป็นเพื่อน เหงา ก็ปลดปล่อย อยากเที่ยวแค่ 19 ก็ถึงเซ็นทรัลบางนา มีมื้อพิเศษได้ทุกวัน อัปเดตสิ่งที่ชอบได้ตลอด ส่วนนิวทุกวันต้องมีเป้าหมาย ไม่ปล่อยให้ตัวเองเหงา เบื่อก็เดินไปเซ็นทรัลบางนา ไม่ทันครบนาทีอะถึงละ กินคนเดียวก็พิเศษได้ มีเวลาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ทุกสิ่งที่ใช่ อยู่ใกล้กว่าที่คิด คอนโดห้องหน้ากว้าง เฟอร์ครบ แค่ 19 ถึงเซ็นทรัลบางนา มีครบทุกสิ่งเพียงไม่กี่ก้าว หรืออาจ จะใกล้กว่านั้น New Noble Center บางนา 1 ห้องนอนเริ่ม 2.19 ล้านบาท จองได้แล้ววันนี้ที่สำนักงานขายเซ็นทรัลบางนาชั้น 4 02 251 9955 noblehome.com หรือแอดไลน์เลย